ต้องจ่ายค่าเทอมจะคุยกับใครดี
เงินไม่ทันจะปรึกษาใครดี
อยากขยายร้านจะพึ่งใครดี
สมหวังสมหวังสมหวังเป็นรถเป็นสตางค์สมหวังไว้ใจได้
จำเป็นต้องใช้
ไว้ใจสมหวัง
ศูนย์ สอง หนึ่ง สอง สาม สี่ ศูนย์ ศูนย์ ศูนย์
กล่องสูงก็มาดูแล้วเมื่อไรอยู่จะมาลองอ่ะ วันไหนที่ท้องมันร้องจะขอ standby รอ
ใหม่ดีน่า Original กล่องสูง สองร้อยห้าสิบมิลลิลิตร อร่อยคุ้ม สิบบาท
สิบบาทเท่านั้น
กล้าปะล่ะ
กล้าเปื้อนได้มากกว่าเดิม Protex สูตรผสาน flaxseed oil ช่วยลดการสะสมของแบคทีเรีย เก้าสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ช่วยปกป้องผิวอย่างเป็นธรรมชาติ
โลตัส กรอบ อร่อย ทุกที่ ทุกซองโลตัส
ปกติก็จะเปลี่ยนยาสีฟันไปเรื่อย แต่พอได้ใช้เทพไทยไม่เปลี่ยนแล้วค่ะ คือไม่คิดว่าจะมียาสีฟันอะไรที่ช่วยให้ปากสะอาดได้ขนาดนี้ ชอบมากค่ะ
ยาสีฟันเทพไทยใช้นิดเดียวปากสะอาด
เทพไทยเท่านั้นค่ะ
ใหม่รสอ่อนโยน Fresh Fruit Fresh Mint
แขนย้วยไม่กล้าโชว์ลีลาท่าเต้นเลย ใหม่วัสลินกลูต้าไฮยาโปรเอชผสาน เจ็ดสิบ เท่าคอลลาเจนฟิลเลอร์ boost ผิวให้ดูเต่งตึงเพื่อผิวดู firm กระชับกระจ่างใส ใหม่วัสลีน Comfort Beauty Perfume กลิ่นแป้งเด็กและดอก peony หอม น่ากอด น่าทะนุถนอมเหมือนแป้งเด็ก ลองเลย
ฮัลโหลน้ำแข็งใส ฮัลโหลนมชมพู ฮัลโหลโฟอีฟ ฮัลโหลโฟอีฟผสมใส่อะไรก็อร่อย